มาเส้นนี้รีสอร์ทเยอะมากครับ ติดชายฝั่งทะเลนะ นี่ บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ ขณะตอนนี้เนี่ย ช่วงฝนกำลังมานะ ฝนกำลังตก แต่อากาศก็รู้สึกว่าจะ ยังร้อนอยู่นะครับ ชุมพรตอนนี้ ตรงนี้เป็นถนนเลียบชายทะเลนะครับ อยู่ระหว่าง ปะทิวกับเมืองชุมพร ถ้ามีลานกลางเต็นท์นี่แจ๋วเลย ตรงนี้นะครับ อากาศดีจัง โอ้ยน้ำลดด้วย เห็นแวบๆน้ำกำลังลด มีหาดตรงไหนที่เขาให้แวะพักรถบ้าง นี่ เฮ้ย ตรงนี้ก็ลงได้ ตรงนี้เป็นบาร์ทะเล รีสอร์ทเยอะครับ ราคาก็ไม่น่าจะแพง นี่รีสอร์ทแบบชิคๆก็มี อ๋อนี่ร้านอาหาร นี่ครับมาตรงนี้ครับมาเจอลานกลางเต็นท์ สงสัยต้องจัดตรงนี้ละ โอเคเลย น่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ใหม่ด้วย ครับเพื่อนๆครับมาเห็นแล้วก็ทนไม่ได้นะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วทนไม่ได้มองผ่านไม่ได้นะครับ ลงเต็นท์แล้ว ก็คืนนี้ตัดสินใจแล้วครับนอนที่นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มี ภารกิจอยู่ที่ ใกล้ๆนี้ครับประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ตรงนี้ก็คือหาดบ่อเมานะครับอำเภอ ปะทิวจังหวัดชุมพร ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยสามารถจะ เชื่อมยาวไปจนถึงนู่นครับ ปราณบุรีกุยบุรีประจวบยาวออกไปนู่นแหละนะครับ ฝั่งนี้ก็สามารถลงไปถึง จังหวัดชุมพรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เขา กำลังจะทำให้เป็นลานกางเต็นท์นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงกำลังพัฒนา แต่ก็มีคนมาเริ่มมากางเต็นท์บ้างแล้วแหละผมก็เลย พอมาเห็นถึงก็เอ้ย มันต้องประเดิมสิ ต้องประเดิมก่อนนะครับ เนี่ยครับเขาก็ทำเป็น อ่าเป็นอ่าลานลานซีเมนต์ไหมลานซีเมนต์ลานซีเมนต์สำหรับลงเต็นท์นะครับก็รับได้ประมาณสัก ผมว่าถ้าปาเป็นหมู่คณะถ้าเป็นคณะเดียวกันเนี่ยลงประมาณยี่สิบเต็นท์เนี่ยลงได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยส่วนมากลานกลางเต็นท์เนี่ยมีมีที่เดียวนะครับในหาดนี้นะมีที่เดียว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรีสอร์ทแต่ราคาก็ไม่แพงนะครับเป็นรีสอร์ทเป็น บังกะโลเล็กๆราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ระดับผมแล้ว ถ้าเห็นลานกลางเต็นท์บรรยากาศแบบนี้ มันมองผ่านไม่ได้จริงๆนะครับตรงนี้หาดบ่อเมานะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ ผมจินตนาการแล้วนะ คล้ายๆกับเขาควายนะฮะเป็นเขาควายลักษณะแบบเนี้ย แล้วเป็นหาดเป็นเขาควายแบบเนี้ยยาวสักประมาณสัก ผมว่าเกือบสิบกิโลแหละนะครับ เป็นเขาโค้งแบบเนี้ย นะครับ เขาเรียกว่าบ่อเมาผมไม่เคยได้ มีข้อมูลเรื่องประวัติชื่อบ้านนามเมืองว่าทำไมเขาเรียกว่าบ่อเมานะครับแต่ต้อง อ่า ผมมีจินตนาการแบบนี้ว่ามันน่าจะ มีต้นเมาเมื่อก่อนนะครับเขาเรียกต้นเมา ลองไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตดูแล้วกันว่าต้นเมาเป็นยังไงนะครับ หรือว่าอาจจะมีบ่อน้ำสักบ่อหนึ่ง ที่ดื่มไม่ได้ เป็นน้ำเป็นน้ำที่ดื่มแล้ว ทำให้ นิสัยผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า นี่คาดเดานะครับจินตนาการเอาไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ต้องเดี๋ยวถ้าเจอ คนที่อยู่ในพื้นที่เดี๋ยวจะถามดูว่าทำไมเขาเรียกว่าบ่อเมานะครับ แต่ต้องมีประวัติแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกที่ในพื้นที่ ชื่อบ้านนามเมืองเนี่ยจะต้องมีที่มาที่ไปว่าทำไมเขาเรียกชื่อแบบนี้ทำไมเขาเรียกชื่อแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับ ลงเต็นท์ละ อดใจไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก เอ่อ น่าจะสักบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ประมาณนั้น นะครับ เดี๋ยวก็เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยหาดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงเดือนนี้เนี่ยประมาณช่วงเดือนมิถุนา มิถุนากรกฎาช่วงนี้ตั้งแต่มิถุนาไปเนี่ยหาดถ้าว่าที่ชุมพรเนี่ยจะไม่สวยเพราะลมมันเปลี่ยนทิศ นะครับ ต้องรอวงรอบลมอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วหาดจะสวยขึ้นเนอะมันจะไปสวยในช่วงมีนาเมษาพฤษภาแถวนี้ครับ อ่าปีมันก็จะหมุนรอบหมุนรอบอยู่นะครับ เป็นลักษณะของลมแปดทิศนะ อืม เดี๋ยวเราพาไปสำรวจดูนะครับสำรวจก็พื้นที่ไม่เยอะนิดๆหน่อยๆแถวนี้ครับ ห้องน้ำเมื่อกี้ น้องเขาเอาอ่า ไปจัดเตรียมทำความสะอาดห้องน้ำอะไรลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศหน้าเต็นท์นะครับ คืนนี้นะครับ ดูมีฝนปรอยๆมาไม่รู้ว่าจะเป็นกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ หาดโค้งยาวลักษณะแบบเนี้ย เหมือนเขาควายไหมครับ เนี่ยเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับ ฝั่งนู้นเขาข้างหนึ่ง แล้วก็มาดูนะครับ ฝั่งนี้เขาอีกข้างหนึ่งนะครับ หาดยาวมาก นี่ถ้าช่วงอ่าฤดูกาลช่วงประมาณช่วงมีนาเมษาเนี่ย หาดตรงนี้จะสวยมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ลมมันเปลี่ยนทิศ แต่เนี่ยครับที่เขาทำไว้ เนี่ยผมลงเต็นท์ตรงเนี้ย มาถึงลงเต็นท์เลยนะครับ เพราะว่ากลัวว่าฝนจะตก แล้วก็ติดถนนเลยนะครับเนี่ยติดถนนเลย เป็นถนนเลียบชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับ แล้วก็เขาทำแผ่นซีเมนต์ลักษณะแบบนี้ครับ เป็นแผ่นซีเมนต์ เนี่ย ไว้ลงเต็นท์ ไปลงเต็นท์นะครับ แล้วก็มีที่ นั่งพักผ่อนหน้าทะเลนะครับ มีชิงช้าหน้าทะเล นี่ครับ แล้วก็บอกว่าอนาคตเนี่ย ถ้าทำเต็มรูปแล้วเนี่ย ก็จะมีพวก จิ้มจุ่มนะครับ พวก เนี่ย พวกจิ้มจุ่ม พวก หม้อไฟอะไรต่อมีอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ เดี๋ยวดูห้องน้ำเขาหน่อย ก็โอเคนะครับ ไม่ขี้เหร่ มีห้องน้ำมี มีน้ำโอเคแล้วครับ ใช้ได้อยู่ ครับที่นี่ค่าบริการก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้ามาถึงก็เราจะมาเห็นร้านลักษณะแบบนี้บางครั้งอาจจะไม่มีคนเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เต็มรูปแต่ว่าเขาก็เปิดมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่า อยู่ในช่วงกำลัง ทำให้มันสมบูรณ์นะครับมาแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะกางเต็นท์นี่ก็คือมาถึงก็ อาจจะมีเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ด้านหน้านะครับตรงนี้ก็คือ บ่อเมา camping นะครับมีโทรศัพท์ติดไว้ข้างหน้าก็สามารถที่จะ ติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงนี้แหละ อากาศดีอยู่ครับ แต่กลัวฝนจะตกคืนนี้นะครับ กลัวฝนจะตกจังเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝนตกวิ่งหลบเข้าอยู่ในห้องน้ำก็ได้ <laughs> บ่อเมา camping ครับเพิ่งทำมา ผมถามเมื่อกี้ถามลูกชายของเจ้าของคร่าวๆนะครับว่าเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มกิจการ นะครับยังไม่ได้ทำสมบูรณ์เต็มรูปอะไรถ้าเต็มรูปก็จะมีอาหารบริการ มีพวกหมูกระทะมีพวกจิ้มจุ่มมีอะไรพวกนี้ครับ ก็อีกแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดชุมพร ก็เป็นหนึ่งในความหลากหลายของจังหวัดชุมพรนะครับตรงนี้ก็คืออำเภอปะทิวนะครับหาดบ่อเมาอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยสามารถที่จะ วิ่งลัดเลาะยาวไปจนถึงนู่นนะครับ จนถึง ประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีออกไปนู่นแล้ววิ่งได้ยาวเลยเลียบทะเลยาวเลยแล้วก็มีจุด ชมวิวมีจุดพักผ่อนหลายๆจุดมากๆนะครับพอดีผมมาภารกิจตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมี ภารกิจใกล้ๆนะครับประมาณสิบกว่ากิโลผมก็เลยเลือก ตรงนี้นะครับถือว่า มาเจิมเขาเรียกมาเจิม คนใต้เขาเรียกเจิมก็คือมาเปิดฤกษ์ที่ลานแห่งนี้นี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาดีนะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาดีเขา คิดหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งเต็นท์ต่อหนึ่งร้อยบาท โอเคบรรยากาศดีมากๆนะครับตอนนี้ก็นั่งเล่นรอเวลาไปเรื่อยๆ อุ้ย